เปิดข้อความหมอพยาบาลเม้าท์เวียร์วิกกี้เรื่องท้องแบบนี้เหมาะสมไหมเมื่อวันแม่ที่ผ่านมามีข่าวดีจากพระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาวิกกี้ที่ประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้ว สาววิกกี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกหลังแต่งงานไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมาท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมากก็มีส่วนน้อยที่วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุด account ทวิตเตอร์ แอท เรสกอร์ เอ็กซ์ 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 โพสต์ภาพข้อความที่พบว่าเพจดังเพจหนึ่งประกาศข่าวดีข้างต้นมีหมอพยาบาลหลายคนที่ร่วมแสดงความยินดีแต่ทว่าเหมือนเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันมากกว่าจนเกิดดราม่าทางด้าน account แอท เรสกอร์ เอ็กซ์ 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 ก็ได้ระบุข้อความว่าเอาหัวโขนเพจหมอมานินทาเรื่องท้องแบบนี้ยกนิ้วให้เลยครับไอสัตว์เอาเรื่องท้องก่อนแต่งคลอดก่อนกำหนดมา make fun กันสนุกสนานแล้วหมอพยาบาลมาเม้นกันทั้งนั้นตลาดล่างไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนจริงๆงานนี้ทำเอาเกิดดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ต่างตั้งคำถามว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่ที่ทำกันแบบนี้